สวัสดีค่ะ แม่ขึ้นมาเลาะเขาอีกแล้วนะคะ แต่บ่ได้ขึ้นไปไกลนะคะ ขึ้นไปเลาะบ้านเฮา ได้แค่นี้ เห็ดไข่ค่ะ บ่ได้ไปไกล เห็ดอื่นยังบ่ทันได้ออกนะคะ รอเบิ่งว่าเมื่อใดสิออกนะคะ ท้องฟ้ามื้อนี้นะคะ ครึ้มๆ บรรยากาศแต่เช้า คอยเบิ่งสายๆ มันสิฮ้อนส่ำใดนะคะ ฟังเสียงธรรมชาตินะ มีแต่ป่าหญ้าเพ็กนะคะ นี่เต็มเลย ถ้าหญ้าเพ็กคุมแล้วอีหยังก็สิเกิดบ่ได้ไง มันหนา แต่ถ้ามีวัวควายกินนะ มันก็สิบ่หนาส่ำนี้นะ คือสมัยแต่ก่อนเนาะ เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันกินแถวนี้ แล้วเขาก็สิเฮ็ดฮั้วอ้อมระหว่างสวนหั้นนะ บ่ให้มันลงเข้าสวนมัน เขาก็สิเอาหนามไม้จับมาขึง แต่เดี๋ยวนี้มันบ่มีวัวมีควายแล้วไง บัดนี้เนี่ยมันก็เลยหลาย ปีนี้เห็ดเผาะ ว่าปีนี้เห็ดสิออกหลายนะ เห็ดเผาะ พอดีก็บ่ค่อยออก ค่ะ อันนี้สิเป็นกอยภูเขานะคะ สิเป็นกอยไข่ อีที่เป็นสีเหลืองหั้นนะ เวลาเราเอาหัวมันมาเฮ็ดแล้วมันสิเป็นสีเหลือง แซ่บนะคะ แซ่บกว่ากอยธรรมดาอยู่ มันมีกอยขาวกับกอยไข่นะคะ เขาก็สิเอาไปเฮ็ดใส่กัน แล้วมันก็สิออกสีเหลืองๆ คละกันนะ มันก็แซ่บ อันนี้คือต้นยอ ยอป่านะคะ เวลาเขายกบ้านยกหยัง เขาก็สิเอาไปมัดคู่กับใบคูนนะ เพื่อสิขึ้นบ้านใหม่นะคะ อันนี้คือยอป่าค่ะ อันนี้ก็ต้น <laughs> ต้นกลอยนะคะ สมัยแต่ก่อนปู่ย่าตายายเฮาอึดข้าวไง ก็ต้องมาหาแถวภูนี่แหละ แถวโคกเนาะ มันสิเป็นกอยเหลือง เขาก็เอาไปปอกนะคะ ปอกแล้วก็มาฝาน ฝาน ฝาน ฝานนะคะ แล้วก็เอาอันไปแช่ เอาไปหมักก่อน เอาไปหมักแล้วก็เอาไปอันแช่น้ำค่ะ อันนี้ก็สิเป็นใบเป้า แม่อยู่กำอยู่ไฟนะคะ แก้ปวดหัวอีหยังก็ได้ ต้นอยู่ไฟนะ ยายสิต้มให้อาบ แต่ว่าไปอยู่โคราชเขาใส่ใบมะขาม ค่ะ สมุนไพรบ้านเฮาก็หลายค่ะ แต่ว่าส่วนมากเด็กน้อยสมัยนี้ข้อยก็บ่ค่อยรู้จักปานใด ที่เรารู้จักก็คือต้นเป้ากับต้นไม้แดง อันนี้ก็เขาเอิ้นเครือเขาขนนี่ค่ะนี่ เครือเขาขน แต่บ่รู้จักประโยชน์นะ เพราะว่าตากับยายบ่เคยใช้ แต่เวลาไปป่าไปดงนะ ถ้าเกิดบ่มีเชือกมัดก็สิมาดึงเอาเชือกเครือเขาขนนี่นะ ค่ะ มันมีต้นไม้จิก ต้นไม้หัง แต่ว่ามันหกนะ หนูบ่ได้พาเข้าไปเบิ่งเลย อ๋อ ที่เขาเอิ้นว่าสาบเสือ สาบเสือ หนูก็เลยว่าต้นอีหยังมันคือสาบเสือว่าซั่น บ้านหนูเอิ้นหญ้าผักกะโตน นี่สาบเสือสาบแร้งนะบ่ อันนี้เขาเอิ้นสาบเสือบ่คะ นี่ เวลาเป็นแผลนะ พวกหนูก็สิเคี่ยวอันนี้แหละ เวลาถูกมีดบาดเนาะ ก็เอามาเคี่ยว มาขยี้ ขยี้ให้มันเป็นน้ำนะคะ แล้วก็เอาอันใส่แผลเพื่อสิอีหยังก็เลือดนะ เพื่อสิห้ามเลือดค่ะ แต่เมื่อวานนี้เขาไปเบิ่งคลิปคลิปหนึ่ง เขาบอกว่าเป็นยา เป็นยาอะไรนะ ยาฆ่าพยาธินะ เออ เอามาต้มว่าซั่น อ๋อ ยังบ่ทันได้ลองนะคะ อันนี้ก็ต้น อันนี้ก็กินได้นะคะ แต่ว่ามันบ่เป็นหมาก เขาเอิ้นหมากตะไคร้ หมากตะไคร้ หมากตะกวาง แต่พวกหนูเป็นเด็กน้อยก็สิหากินหมากอันนี้แหละ อยู่แถวป่านะ เวลาไปนำพ่อนำแม่แบบนี้ก็ เห็นก็กิน แต่ต้นหมากหว้าต้นหยังก็มีแถวภูเขานะคะ มีแต่ดงคอมมิวนิสต์นี่ อันนี้ก็สิเป็นต้นไม้แดงน้อยนะคะ ถ้าผู้ใดบ่ฮู้จักต้นไม้แดง นี่ใบมัน ฮะ แม่นอยู่บ่ บ่แม่น เออ พวกผิด บ่แม่นต้นไม้แดง เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน โอ้ย เอาแต่เช้าเด้อเอ้ย นี่ก็สิเป็นปลาไหลเลาะสวน แล้วมีน้ำมาเวท บ่ เฮาบ่ได้ไป ได้ปิ้งป่นเนาะ <laughs> บ่ได้ไปไกลไง คราวนี้ขึ้นมาเลาะบ้านเฮานี่นั่นนี่ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้นะ บรรยากาศดีมากเลยนะ ยังบ่ทันได้แดดนะ ค่อยเบิ่งสายๆ ไปนี่มันสิแดดส่ำใดนะ ค่ะ นี่ขึ้นไปด้วยกันมาก่อนนะ ถ้ามันเป็นหน้าฝนเป็นแบบนี้มันบ่ค่อยอยากอยู่ไง ยุงก็หลาย ก็เลยกลับลงมาก่อน ไอเห็นแล้วล่ะ ต้าวหันหน้าทางลงมานึกแล้ว ถึงบ้านคักๆ ว่าซั่น ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ